อีกหนึ่งประเพณีที่มีมนต์เสน่ห์เหมือนกันนะคะพาไปสืบสานประเพณีร้อยปีของชาวบ้านบ้านไผ่ขอน้ำอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกหลังจากฤดูนาฤดูการทำนาเสร็จสิ้นแล้วชาวบ้านที่นี่นะคะเขาก็รวมตัวกันทำบุญกลางบ้านมาพร้อมกับพิธีสุดแปลกก็คือลอยรูปตุ๊กตาดินไปกับแม่น้ำน่านมนต์เสน่ห์ของประเพณีนี้อยู่ที่ไหนไปดูกัน มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เห็นไหมคะนี่คือแพหยวกล้อมด้วยไม้ไผ่ที่จักสานเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจสร้างขึ้นโดยชาวบ้านหมู่ที่สามและหมู่ที่สี่บ้านไผ่ขอน้ำตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีทำบุญกลางบ้านนั่นเองค่ะ ชาวบ้านนะคะเขาก็ได้นำข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จในปีนี้มาหุงเป็นข้าวหลามแบบนี้เลยแล้วก็นำมาทำบุญกลางบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลและถือว่าได้ฤกษ์ดีในช่วงปีใหม่ด้วยนะ ส่วนพิธีสำคัญในงานประเพณีนี้ก็คือชาวบ้านเนี่ยจะปั้นตุ๊กตาดินเหนียวคุณผู้ชมใส่ลงมาในตะกร้าหรือไม่ก็กล่องหรือขันก็ได้นะคะก็สุดแล้วแต่จะหามาได้ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าตุ๊กตาแทนตัวเองจากนั้นก็จะใส่อาหารข้าวหวานอ่าเสร็จแล้วก็ปักธูปเทียนปักธงกระดาษสามเหลี่ยมประดับด้วยดอกไม้ให้ดูสวยงาม แบบนี้เลยนะปักธูปเทียนไปแล้วนะคะซึ่งในพิธีนะคะพระสงฆ์ค่ะท่านก็จะสวดชัยมงคลคาถาหลังจากพระสงฆ์สวดเสร็จชาวบ้านก็จะพากันเดินตรงมาที่ริมแม่น้ำน่านที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะเพื่อนำตะกร้าหรือกล่องที่เตรียมเอาไว้มาวางเรียงในแพหยวกค่ะแบบนี้เลยโอ้โหนี่เดินเรียงมาเป็นแถวเลยนะจากนั้นเสร็จแล้วนะเขาก็จะจุดพลุค่ะ แล้วก็ปล่อยแพให้ลอยออกไปตามแม่น้ำน่าน เราไปเจอคุณลุงชัยจำนงเรือนก้อนนะคะเป็นคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านนี้แหละค่ะเล่าให้ฟังว่าประเพณีทำบุญกลางบ้านเนี่ยเป็นประเพณีท้องถิ่นที่สร้างความรักความสามัคคีสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะส่วนพิธีลอยตุ๊กตาดินแม่น้ำน่านเนี่ยก็ถือเป็นการ แก้เคล็ดเสริมดวงชะตา
ไปกับแม่น้ำก็คือจึงได้ปั้น
ได้ปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยไข้เจ็บตางๆก็เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลและที่สำคัญประเพณีนี้นะคะเป็นมนต์เสน่ห์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนับร้อยปีแล้วค่ะของชาวบ้านบ้านไผ่ขอน้ำอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ
รูปปั้นแต่ละคน่ ในพ่อ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ